รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับโดยบรรยากาศแบบสบายๆแบบนี้นะครับวันนี้ครับผมมานั่งจิบกาแฟสบายๆนะฮะในร้านกาแฟแห่งนี้นั่นเองครับ
ขณะนี้พี่น้องชาวไทยกำลังประสบกับวิกฤตการณ์น้ำท่วม ซึ่งเป็นปัญหาที่ขยายออกในวงกว้างนะคะ ทางคณะกรรมการอำนวยการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2554 จึงได้มีมติเห็นชอบว่าควรจะเลื่อนการจัดงานออกไปค่ะ จึงได้จัดงานแถลงข่าวขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งได้รับเกียรติจากนายจิรากรโกไสยเสวี อธิบดีกรมวิชาการเกษตรเป็นประธานในการเปิดงานค่ะงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2554 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ธันวาคม 2554 ถึงวันที่ 14 มีนาคม 2555 สำหรับใครที่ได้จองบัตรเข้างานล่วงหน้าแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะสามารถเลื่อนวันเข้าชมงานได้ค่ะ และตอนนี้ก็ได้มีการขยายวันซื้อบัตรเข้างานล่วงหน้า ไปจนถึงวันที่ 13 ธันวาคมเลยละค่ะ แถมยังลดราคาบัตรอีก 50% เลยนะคะหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจจะเลื่อนวันเข้าชม หรือซื้อบัตรเข้างานล่วงหน้า สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทย สอบถามการซื้อบัตรได้ที่ KTB Call Center 1551 และบริษัทไทยทิเก็ตเมเจอร์จำกัด สอบถามการซื้อบัตรได้ที่ Call Center 02 262 3456 ค่ะ ทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยที่กำลังประสบกับปัญหาน้ำท่วมนะคะ ให้ทุกคนสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ
สำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง